สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ดูข่าวกันยังครับ คิดเห็นกันยังไง ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับ ได้แนบภาพที่มีข้อความว่า อดีตผอ.โรงเรียนยันมีเจตนาดีให้เด็กไร้สัญชาติได้เรียน แต่ถูกแจ้งจับพาต่างด้าวเข้าเมือง ร้องสภาทนายความช่วยสู้คดี วันใหม่ไทย PBS ความคืบหน้าคดีนำเด็กไร้สัญชาติ 126 คน เข้าเรียนในโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 6 จังหวัดอ่างทอง ก่อนหน่วยงานไทยได้ผลักดันเด็กนักเรียนกลุ่มนี้ออกนอกราชอาณาจักร และดำเนินคดีกับผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครู วันนี้ 25 กรกฎาคม 2566 นางกัลยา ทาสม อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 6 ยืนยันว่ามีเจตนาดีต้องการให้เด็กกลุ่มชาติพันธุ์ไร้สัญชาติได้เรียนหนังสือ และทำตามระเบียบการยื่นขอรหัส G หรือนักเรียนที่ยังไม่มีบัตรประชาชนคนไทย แต่ตนเองครูผู้ช่วย ภารโรง และผู้ใหญ่บ้านรวม 5 คน กลับถูกแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาพาคนต่างด้าวเข้าเมือง มีโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี และปรับไม่เกิน 100,000 บาท และข้อหาให้ที่พักพิงแก่เด็กอีกด้วย จึงต้องร้องขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ ด้านนายสุนทรพยัคฆ์เลขาธิการสภาทนายความกล่าวว่า มีคำพิพากษาศาลฎีกา ในคดีลักษณะคล้ายกันอยู่ ซึ่งเป็นแนวทางช่วยเหลือผู้ต้องหาในคดี รวมถึงการนำเด็กนักเรียนกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าก็พ่อแม่พวกเด็กๆมันเป็นต่างด้าวก็ให้กลับไปเรียนที่ประเทศของมันสิ เข้ามากันเยอะแยะจนจะยึดประเทศไทยได้อยู่แล้ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถ้าเป็นฝั่งไทยใหญ่ผมเฉยๆนะ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กเขมรนี่ผมว่านะสมควรแจ้งครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าง่ายๆผอ.น่ะต้องการเงินค่าสนับสนุนรายหัวจากรัฐ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไม่มีเอกสารมันจัดไร้สัญชาติหมด ต้องถามก่อนประเทศเพื่อนบ้านเราเขาจนไม่มีงบพัฒนาระบบทะเบียนตกหล่นจำนวนมาก ยึดหลักไทยไม่ได้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไม่ใช่โรงเรียนนานาชาติ ไม่ใช่หน้าที่ผอ.ใช้ภาษีคนไทยแบบนี้ สมควรออกจากราชการเป็นอย่างน้อย คงมีใต้โต๊ะแน่ทุจริตอีก เด็กอ่างทองใครจะอยากไปเรียนกับคนเขมร ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่เห็นด้วยกับผอ.คนนี้ 100% ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า จะทำก็ควรจะทำอย่างถูกต้องครับ เจตนาดีแต่เรื่องต่างด้าวมั่วๆน่ะไม่ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ล่าสุดบราซิล หัวใจเขมร ได้ตัดสินใจออกจากมวยสากลเขมร ฉันเชื่อว่าถึงเวลาที่จะมองหาโอกาสและความท้าทายใหม่ๆ จากที่อื่น คุยไว้เยอะสุดท้ายก็ไป เขมรว่าไง หรือทำตัวหน้าด้านๆ เช่นเคยๆ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวมีข้อความจากทิอาโกเตเซรา มีข้อความดังนี้ครับ เรียนสมาชิกและแฟนๆกุนขแมร์ขอแจ้งให้ทุกคนทราบว่า ผมได้ตัดสินใจออกจากกุนขแมร์ International Fighters ผมจากไปเมื่อเดือนกว่าแล้ว ผมเชื่อว่าถึงเวลาที่จะสำรวจโอกาสใหม่ๆ และแสวงหาความท้าทายใหม่ๆ จากที่อื่น ขณะนี้ผมเปิดให้สร้างหุ้นส่วนใหม่ๆ และผมนั้นตั้งตารอที่จะค้นพบโครงการและบุคคลอื่นๆ ที่สามารถร่วมงานด้วยได้ มาทำให้ศิลปะการป้องกันตัวของเรานั้นเติบโตกันเถอะ ผมขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง และความพึงพอใจอย่างมากในความพยายามของคุณ ด้วยความจริงใจของคุณเทียโก้ เติร์ดลิทธิคุณ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่าสุดจะทนแล้วโว้ยฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ามันออกจากยิมไอ้สเรเพราะทะเลาะกันแล้วมันหาที่ดูดเงินตัวใหม่อยู่ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อย่ามาไทยเพราะไทยน่ะไม่ชอบคนเนรคุณ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ากินเสร็จแล้วก็ขี้ทิ้งให้ดูต่างหน้าหอมไหมล่ะเขมรทั้งหลาย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าหาหุ้นส่วนใหม่ๆฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคงไม่มีจะกินแล้วดิ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าหากินยากแล้วเพื่อนฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มมจดไฟล์สมน้ำหน้าฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าฉันเชื่อว่าถึงเวลาที่จะไปหลอกหาอย่างอื่นแดกแล้วถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเรื่องเงินแน่นอนน่ะขนาดบัวขาวยังโดนไอ้สเลดโกงถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เหม็นเน่าเช้าโชไปทั่วโลกแล้วไอ้เนรคุณถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถ้าทะเลาะกับสเรอยู่เขมรยากแล้วถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ามากราบขอโทษงามๆคนไทยพร้อมให้อภัยจ้าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าหลอกเงินบริจาคจากเขมรได้16ล้านถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าฮ่าฮ่าฮ่าพูดหลอกเขมรสันดานกลิ้งกรอก เพิ่งท้าแซมมี่ฮึดฮัดอย่างนั้นน่ะอย่างนี้พอเขาจะต่อยด้วยหนีเสียหมาซะงั้นถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสักครบทุกตัวหรือยังน่ะกุนขแมซึ่งทั้งหมดนี้ครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สีหนุวิวรีวิวจากชาวต่างชาติสีหนุวิวนั้นคือสถานที่ที่มืดมนที่สุดแม้แต่คนเขมรยังไม่อยากอยู่นี่คือเมืองจีนที่ตายไปแล้วห้างก็ไม่มีคนเดินมีแต่ร้านค้าและป้ายในเมืองส่วนมากเป็นภาษาจีนกัมพูชาปล่อยให้ประเทศตนเองนั้นพึ่งพาจีนมากจนเกินไปสีหนุวิวคือเมืองเล็กๆที่มีคลองไม่สะอาดขนาดใหญ่ไหลลงมาตามถนนสายหลักและไฟฟ้าก็ดับบ่อยน้ำในก๊อกก็ไม่ผ่านการบำบัด ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่ามืดมนดั่งคำสาปเพราะว่าเป็นความโลภของผู้นำประเทศถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าพูดอย่างนั้นได้ยังไงนั่นประเทศอันดับหนึ่งของอาเซียนนะเฟ้ยถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า จีนทำอะไรที่ขาดทุนจะทิ้งมันแล้วไปหาที่ทำใหม่เป็นธรรมดาของทุนจีนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเป็นความจริงที่คนในพื้นที่นะรู้แต่คนเขมรนอกพื้นที่นะไม่รู้ไม่มีใครรู้เพราะว่าสถานีโทรทัศน์ของเขมรไม่กล้านำเสนอข่าวประเภทนี้อย่างแน่นอนเพราะพอเรานั้นไปโพสต์ลงไปน่ะพวกมันก็จะมาด่าเรา หาว่าคนไทยน่ะอิจฉาความเจริญของเขมรคอยใส่ร้ายป้ายสีให้คนทั้งโลกเข้าใจเขมรแบบผิดๆถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไม่จริงพวกฝรั่งพวกนี้น่ะถูกพวกสยามจ้างมา ประเทศเขมรของเรานั้น ออกจะเจริญและสวยงามที่สุดในโลก ไม่นานเสียนุวิวจะเป็นศูนย์กลางการค้าของเอเชียสยามน่ะไม่ต้องอิจฉานะปลอพวกเขมรคงตอบแบบนี้แหละถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนเขมรยังไม่รับความจริงปกปิด สิ่งชั่วร้ายเอาไว้รอสักวันมันจะเน่าเหม็นกว่านี้นิสัยเหมือนงูเห่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ของตัวเองมีแทนที่จะรักษากับปล่อยให้เสียหายพอเห็นประเทศอื่นมีของสวยๆงามๆเรียกร้องจะเอามาเป็นของตัวเองนี่คือเหตุผลที่ชาวโลกต่างพากันหัวเราะเขมรถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ความภูมิใจบนซากเน่าที่คนอื่นเขาไม่เอาถ้าเป็นเรานะจะดีใจนะจีนน่ะไม่มายึดและจะพัฒนากันเองให้น่าอยู่ สร้างจุดแข็งต่อยอดกันเองถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าความผิดพลาดเรื่องของสีหนุ นำมาสู่เรื่องการเคลมวัฒนธรรมไทยเพื่อปกปิดความผิดพลาดและความโง่ของวุ้นเส้น ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าชอบเอามาคุยข่มไทยว่าเจริญกว่าเป็นไงตอนนี้น่ะหายหัวไม่กล้าออกมาอวดอีกเลยตั้งแต่จีนทิ้งไปถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ในประเทศจีนเองเขาก็สร้างตึกทิ้งร้างมากมายไม่มีคนอยู่นับประสาอะไรกับเขมรสภาพเหมาะเอาไปเป็นสนามรบ